สิ่งที่ยากที่สุดสำหรับใครหลายๆคน คือการเป็นคนที่ใช่ แต่คนที่ไม่ใช่ต่อให้พยายามยังไง ก็ไม่มีทางเป็นคนที่ใช่อยู่ดี เราคนหนึ่งนะ ที่เคยอยากเป็นคนที่ใช่ ถึงแม้จะทำยังไงก็ไม่มีทางใช่อยู่ดี ถ้าเป็นแบบนั้น เราจะรู้สึกท้อแล้วค่อยๆถอยออกจากชีวิตเขาเอง แต่ในทางกลับกัน เราไม่ได้รู้สึกอะไร แต่อีกฝ่ายพยายามจะเป็นคนที่ใช่สำหรับเรา เราแค่ไม่อยากเป็นเกินมากกว่านั้น แล้วเราก็กลัวเขาเสียใจ มันเป็นสิ่งที่เรากลัวมาก ถ้าเขาเสียใจ เขาคงไม่อยากยุ่งเกี่ยวอะไรกับเราอีก เรารู้ว่าเราเหมือนเห็นแก่ตัว รั้งเขาไว้ด้วยความรู้สึกแบบนี้ มันมีไหมครับ วิธีที่จะรักษามิตรภาพให้เหมือนเดิม หากไม่มี มันพอจะมีวิธีไหนไหม ที่จะปฏิเสธเขา โดยที่ทำให้เขาเสียใจและเจ็บน้อยที่สุด